ผมทำหัวเข่าท่านหลวงปู่ทวดเสร็จแล้วครับ แต่ก็ยังไม่ดีอยากเก็บไปเรื่อยๆครับ ก็กระดาษผมไม่พอก็เลยไม่พอต้องประมาณเนี้ย โอเคครับ อืม ครับผม เดี๋ยวไปเก็บฝั่งนู้นกันเลยดีกว่าครับ <laughs> ไม่พออีกทิ้งสเปซไป ถ้าเกิดติดไปก็จะดูแข็งๆเนี่ย หัวนิ้วโป้งเท้าขาดไปหน่อย ครับผม โอเคครับ เดี๋ยวมาดูหัวเข่าท่านฝั่งนู้นกันเลยดีกว่า โอเคครับ ขอบคุณพี่ซี่ใหญ่เลยให้นั่งทำงานครับ มีโปสการ์ดลพบุรีเอ้ยมีโปสการ์ดลพบุรีบ้านเราสองใบอะหนุมานแล้วก็ ทุ่งทานตะวัน ใครจะเรียนสั่งงานโทรมานะครับ มีพวงกุญแจ ลพบุรีบ้านเราพวงละยี่สิบบาท องค์นารายณ์พวงกุญแจ มงคลลพบุรีมงคล ลพบุรีบ้านเรามงคล หรือ ซื้อได้ใน Lazada Shopee นะ พิมพ์ว่าร้านครูโน๊ตลพบุรีนะครับ โอเคครับ วาดหลวงปู่ทวดต่อแล้ว ให้หลวงปู่ทวดคุ้มครองครับ ภาพใหญ่มาก <laughs> โอเคครับ เอ สาม ต่อกันประมาณ สามเอ้ยประมาณสี่แผ่นนะ น่าจะได้อะ คือ เอ ศูนย์ นะกระดาษ เอ ศูนย์ กระดาษห่อปกสมัยโบราณนะ โดนน้ำได้ ไปแล้วขอบคุณพิกซี่ใหญ่ลพบุรีครับ